ในค่ำคืนเดือนหงายกลางป่าลึก หนุ่มชาวบ้านชื่อขุน พลัดหลงอยู่ในความมืดมิด เสียงสัตว์ป่ากู่ก้อง ลมพัดจนใบไม้ไหวคล้ายเสียงกระซิบ ขุนเหนื่อยล้าและสิ้นหวัง ก่อนนึกถึงคำครูบาอาจารย์ ที่เคยสอนคาถาศักดิ์สิทธิ์ ที่ผู้ใดสวดจะพ้นอันตรายและสมหวังดังใจ ขุนพนมมือ น้อมจิตตั้งมั่น และเปล่งเสียงสวดเบาๆ ท่ามกลางความเงียบสงัด นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สามจบ แล้วเปล่งคาถาบูชาครู ตะมังถัง ปะกาเสนโต สัทธาอะหะ อิมะอะ วิตะอุอะมิมะสะนะโม ตั้งจิตมั่นคง ดวงใจนิ่งดุจผิวน้ำในคืนเดือนเพ็ญ เอ่ยพระคาถาจินดามณีหลวงพ่อกวยด้วยความศรัทธา นะสิวังพรหมา มะอะอุ ทันใดนั้น หมอกขาวก็พลันจาง ราวกับทางเดินถูกเปิดออก เส้นทางสว่างไสวไปด้วยแสงจันทร์ ขุนน้อมจิตขอบคุณในบารมีแห่งคาถา และก้าวเดินต่อไปด้วยใจเต็มเปี่ยมด้วยพลังศรัทธา และความหวัง